ตลาดแล้วค่ะตอนนี้ติ
ค่ะ
หล่อมาก
นา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็โตเป็นหนุ่มกันทั้งคู่แล้วค่ะ16กับ13นะคะคนโตก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาเข้าไป train ที่นู้นประมาณเดือนครึ่งก็คือสมัครเองอะไรของเขาเนี่ยแหละแล้วก็ไป train ที่นู้นแล้วก็ไปแข่งที่นู้นด้วยก็กลับมาก็ได้เหรียญทองมาด้วยนะคะในการแข่งนะคะในรุ่นของเขา แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนี้ สำหรับช่วงรุ่นของเขากับท่านั้นนี่ก็น่าจะได้มันนี่ไม่แน่ใจนะ4อันดับ4หรืออันดับ6ของประเทศไทย
คุณน้าภูมิใจเลย
ของไทยจะ ภูมิใจมากเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่ เขาก็ขยันซ้อมนะเขาก็มีส่วนถึงตาตานิดนึง <laughs> คือเขาทำอะไรเขาก็ทำเต็มที่จริงๆนะคะแล้วก็ ดูแลตัวเองดีมากดูแลดีกว่าเราอีกด้วยก็คือเรื่องอาหารการกินการนู่นการนี่อะไรเงี้ยกลับมาเนี่ยเดือนครึ่งไม่เจอเดือนครึ่งกลับมานี่คือ ตัวสูงขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเราก็บอกตายแล้วทำไมหลานเราดูเป็นหนุ่มมากขนาดนี้เร็วเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
เขามาขอกำลังใจเราบ่อยไหมคะ
ค่ะ
เขามาขอกำลังใจเราบ่อยไหมคะ
เขาจะเป็นคนตัดสินใจเองเขาไม่ได้ขอมาขอกำลังใจแต่ว่าเราก็แบบพยายาม พูดให้กำลังใจเขาตลอดว่าการทุกอย่างมันคือมันก็ต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย
มีได้คุย
นะคะมันไม่มีอะไรแบบง่ายๆอยู่แล้วนะคะก็เขาจะเป็นคนที่เอาพูดตรงนะเขาก็คล้ายๆกับตินาเนี่ยแหละคือ plan คิดเองอะไรทำของเขาเองหมดเลย
มีได้คุยด้วยไหมครับแบบว่ากลับมาถ้าเกิดว่ามีเหรียญมาฝากอะไรเงี้ยจะมีอะไรตอบแทนให้ไหมอะไรเงี้ยมอบรางวัล
มอบรางวัล
ก็เขากลับมาวันแรกจริงก็พาเขาไปกินข้าวเนี่ยแหละเขาก็อยากจะไปกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มีแต่เราบอกว่าของฝากป๊ามีไหม <laughs> ไม่มีค่ะ
ที่นาเรียกว่านาไหมคะหรือว่า
ตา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 
ตาตา แล้วตาตาห่วงไหมคะห่วงหลานไหม
ถามว่าห่วงไหมเราก็ ถามว่าห่วงก็ห่วงนะแต่ว่าเราก็ คิดว่าเขาเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี mindset ที่ดีนะคะเขาก็รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่แล้วก็ต้องทำอะไรเพื่อที่จะ achieve นู่น achieve นี่อะไรเงี้ย เราก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา รู้สึกว่าหายห่วงแล้วแล้วก็ด้วยการที่เขาต้องซ้อมเยอะมาก เขาก็จะอยู่แต่กับเรื่องกีฬากับบ้านก็คือจะไม่ได้ออกไปไหนอะไรมากอะไรเงี้ย
มีสาวๆมาแบบปรึกษา
ก็คงต้องมีบ้างนะคะเขาก็หน้าตาน่ารักขนาดนั้น
เออ
<laughs> ก็มีบ้างก็คงมีบ้างนะคะอายุ16แล้วก็ต้องมีไหม
เขาว่าพูดเรื่องนี้ให้เราฟังบ้างไหมคะ
ถามว่าพูดเรื่องนี้ไหม ก็ไม่มากนะก็ไม่มากแต่ว่าก็รู้ๆเขาก็ไม่ได้แบบปิดไม่ได้อะไรเนี่ยนะแต่ว่าเขาก็แบบว่า
อืม
อยู่ในสายตาผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติ
หรือเราต้องไปแอบสืบเองไหม้คะแบบว่ามีใครมาบอกไหมคะ
โอ
อ๋อไม่ก็คุยกับแม่เขาเนี่ยแหละ
เออ
<laughs> แม่เขารู้เขาคุยกับแม่เป็นเด็กคือลูกเอสองคนเนี่ยเป็นเด็กที่เขาคุยกับพ่อแม่ทุกอย่าง เขาก็จะเล่าก็ถือว่าโอเค
ต้องผ่านตาตาไหมคะถ้าสมมติมีแฟน
ถ้าผ่านตาตานี่หนักเลยนะ
วัน
คุณสมบัติ
ตาตาโหดกว่าแม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
คุณสมบัติต้องยังไงบ้างคะ
สักสามข้อ
โอ้เขาเลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่ว่ากับแม่
อ่ะสักสามข้อถ้าจะมาสมัครเป็น ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้เหรอ
อ่ะสามข้อค่ะ
หลานสะใภ้
หลานสะใภ้หลาน
อ๋อ ก็ขอให้เป็นคนดีนะว่าเป็นคนดีแล้วก็ เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะนะว่าก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
เนาะ
ข้อ
สำคัญที่สุดคนดีอ่ะ
สองข้ออีกเหรอคะสมาคารวะคนดี
ข้อหนึ่งค่ะต้องเป็น
นิสัยดีขยันอะไรเงี้ยดูแลหลานเราได้อะไรเงี้ย
เอ อ ศีลห้าแล้วนะคะศีลห้าแล้วนะคะ
เพราะว่าหลักดูเพราะว่าดูท่าทางหลานเรานี้จะบอกว่า ต้องแบบว่าต้องแบบนะ
อืม แปลว่าถ้าเกิดจะ
นิดนึง
ต้อง support ตาตาด้วยไหมคะ
อ๋อเขาคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเราแค่มีอะไรเราก็จะกินบอกแม่เขานิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้อะไรเงี้ย
ค่ะแล้ววงการบันเทิงราคาสนใจไหมเออ
ตินาว่ามันแล้วแต่เขาอะนะตินาคิดว่าอะไรที่เขาทำแล้วเขามีความสุขมากกว่าคือวงการบันเทิงถ้าเขาอยากทำถ้าเขาคิดว่าเขาทำแล้วเขาสนุกเหมือนก่อนหน้านี้ ตอนที่เขาขึ้นคอนเสิร์ตตินาใช่ไหมคะ แต่แรกเขาก็แบบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่พอได้มาซ้อม แล้วมาเขาบอกอ้าว แค่เพลงเดียวเหรออะไรเงี้ยคือเขาเริ่มสนุกแล้วก็ด้วยความที่เขา ตั้งแต่2 ขวบเนี่ยเขามาดูคอนเสิร์ตตินาหมดเลยทุกคอนเสิร์ตที่นาขึ้นเขาก็จะมาดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะชินกับการที่เห็นเราอยู่บนเวทีเขาก็จะแบบไม่ตื่นอ่ะ ก็เราก็เลยคิดว่าเขาทำได้ถ้าเขาอยากทำแต่ว่าณตอนนี้ตินาคิดว่าเขาโฟกัสเรื่องว่ายน้ำมากกว่า
มองภาพตามองภาพหลานเป็นพระเอกไหมคะแบบพระเอกละคร
พระเอกเหรอ
วันหนึ่งแบบ
ก็ถ้าสมมติว่า นะก็ไม่รู้นะเขาจะไปเขาอยากจะแสดงหรือเขาอยากจะร้องเพลงอันนี้มันคือ แล้วแต่เขาจริงๆ
เคยมีภาพไหมคะถ้าสมมติหลานเราไปเป็นพระเอกละครอะไรเงี้ย
ก็อยากให้เขาอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเขา acting เก่งนะเคยไปดูเขา acting แบบว่าไปเล่นละครที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเราดูบอกเฮ้ย เขากล้าเล่นเป็นธรรมชาติมากแล้วก็แบบเขาไม่เขินเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าถ้าเขาจะเอาจริงๆเนี่ยเขาทำได้
support เต็มที่
ก็เราก็ถือว่าเราเป็นส่วนที่คอยให้กำลังใจเขาเขาอยากทำอะไรเราก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ดูแลเขาอะไรเงี้ยค่ะ
การที่เขาได้เหรียญรางวัลมาหรือว่าจะเข้าวงการต่างๆเนี่ยค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเขา มันจะต้องหายไปด้วยเหมือนกันตรงนี้เราห่วงตรงนั้นบ้างไหมครับ
นั่นแหละอันเนี้ย เขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเหมือนตินาเขาจะเป็นไม่ยุ่งกับใครไม่อะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเราไปหาเขาที่บ้านเนี่ยเขาก็จะแบบ อยู่ห้องทำนู่นออกกำลังกายเองแบบอู้อะไรของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะมี
ถ้าหนูคนเป็นแบบ
โลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน
introvert อะไรอย่างนี้นิดนึงไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบมีความเป็นส่วนตัวแหละ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่เราก็เขาก็ต้องถ้าเขาจะทำเขาก็ต้อง
ก้าวผ่านออกมาให้ได้
ปรับตัว
ใช่ใช่
นะครับถามพี่ที่นะลูกการดูแลตัวเองค่ะพี่ยังคงขึ้น
ดูแลตัวเอง
สวยสับไม่หลับใน
คอนเสิร์ต
ค่ะ
จริง
สวยสับไม่หลับในพี่ตินา
ขึ้นคอนเสิร์ตได้เรื่อยๆเลย
สับวัยรุ่น
ทำไม
ยังไงบ้างคะ
ก็ ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่า <coughs> หลังจบคอนเสิร์ต อันที่ผ่านมานี่คืออะไรนะ
ค่ะ
90ใช่ไหม
อ๋อ
นี่งงคอนเสิร์ตตัวเองแล้ว
คาเซ็ตแม่คาเซ็ตเยอะ
คาเสร็จ
คาเซ่
อ๋อคัสเซ็ต
อ่า
เยอะมาก
มันเยอะมาก
เยอะหลายคอนเสิร์ตหลายคอนเสิร์ต
พอจบคัสเซ็ตปุ๊บเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เดือนเนี้ยที่ผ่าน
ค่ะ
ต่อ
มาเนี้ยเราบอกว่าตินาขอแบบขอเบรกทุกอย่างเพราะว่า ทำไมงั้นตินาจะไม่ได้พักเลยเพราะว่า
มีต่ออีกนะ
เนี่ย
ปลายปี
เธอจบปุ๊บอีกถัดไปก็
พี่เบิร์ดขนนก
พี่เบิร์ดปลายปีมีก่อนมีก่อนพี่เบิร์ด
ไม่ใช่ Dance Arena
อ๋อ
Dance Arena ถัดไปก็จะเป็นพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเสร็จหลังจากพี่เบิร์ดไม่นานก็จะเป็นเขาใหญ่อีก
อ่า อ๋อบิ๊กเมลเทน
คือมันทุกเดือนทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตินาก็จะให้เวลากับตัวเองจริงคือพักผ่อน ออกกำลังกาย
อ๋ออย่างนี้ต้อง
train เข้าไป train กับเทรนเนอร์อะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่งั้นไม่ไหว
เป็นแบบนี้เสมอเสมอไหมคะกับการที่แบบว่าทำงานหนักๆมาแล้วเราก็จะแบบหาช่วงพัก
ต้องมีช่วงพัก
ก็พยายามนะคะแต่ว่าอันนี้มันติด <laughs> มันติดปกติอะก่อนคอนเสิร์ตตินาก็จะพยายามแบบว่าไปออกกำลังกายไปแบบ cardio แบบให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแลตัวเองนิดนึงพักผ่อนทานอาหารแบบคุมอาหารอะไรของตินาอะไรเงี้ย
ถ้าคนแซวพี่ตินาว่าเป็น Dancing Queen เจ้าแม่คอนเสิร์ตแห่งปีคอนเสิร์ตไหนก็พี่ตินา
ได้ไหมคะ
ยืนหนึ่งทั้งปีเลย
บอกว่า ปีหน้าคงได้พักแน่เลยเพราะว่าปีนี้นี่เยอะมากใช่ค่ะ
คือยังไงคะรับมงไหมคะแบบ
พร้อมรับ
คอนเสิร์ตไหนใหญ่ๆต้องมีพี่ตินา
ก็ปีนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าปีนี้นะก็คอนใหญ่เยอะมาก
อ๋อ
นะคะก็ตั้งแต่ต้นปีนี้ก็กุมภาใช่ไหม
ยาว
ใช่ไล่มาเลย
ค่ะ
90แล้วก็มา คาสเซ็ตมาเฮอ
ค่ะ
Dance Arena
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดอีกก็เท่ากับว่าแล้วก็มี
อ่า
เขาใหญ่
พี่เขา
เขาใหญ่อีกก็เท่ากับ
โอ้โห
อันนี้ไม่นับงานโชว์ตัว
อย่าเพิ่งเบื่อนะ
ไม่ต้องงานโชว์ตัวนะ
อันนี้ถือว่าแน่นที่สุดที่ผ่านมาไหมคะหรือว่าก่อนอันนี้ก็เคยแน่นกว่ามันแน่นมากกว่านี้
ก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นพวกงานอีเวนต์งานภายใน
อ่าฮะอันนี้ก็คอนเสิร์ต
ใช่ก็จะเป็นงานปีนี้ถือว่าตินา โชคดีก็คือบอกว่าโอเคงานค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ปัญหาที่พี่เดนาเจอคือเรื่องอะไรบ้างอะพี่พอมันขึ้นแบบคอนเสิร์ตแบบทีๆติดๆกันแบบเนี้ย
มันจะงง เพราะว่าอย่างเนี้ยพอเราคุยกันเราก็จะคุยว่าเดี๋ยวก่อนนะอันนี้กำลังคุยถึงเรื่องคอนเสิร์ตอะไรอยู่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีงงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รองเท้าส้นสูงมีผลไหมคะ
โอ้
มากค่ะเพราะว่าอันเนี้ยตินาเป็นคนที่ปกตินะไม่ใส่ส้นสูงเลยนะคะจะเห็นว่าเวลาตินาเล่นคอนเสิร์ตตินาไม่สามารถใส่ส้นสูงได้เพราะว่าโอเคเราเต้นเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะใส่เป็นประมาณขนาดเนี้ย
อืมมันส่งผลกับสุขภาพขาหรือไหมครับพี่
ต้องออกกำลังกายไงถึงบอกว่าเราต้องพยายามแบบว่าออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อสร้างอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่า <coughs> ให้แข็งแรง
ค่ะแต่พี่
นะคะแต่ว่าจริงๆใส่ส้นสูงมากก็ไม่ดีนะคะ
ได้ค่ะหนูใส่นิดเดียว
น้อย <laughs> แต่อย่าง
โอเค
แต่
เงี้ยเราก็เต้นไหวแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะมา
นะคะ
อ่
เออ
มา
า
พอ
ไม่เคยอ่อมกัน 100%เลยถูกไหมพี่
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะอันนี้คือปีนี้ยังมั่นใจว่า
เต็มที่
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ค่ะขอบคุณพี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตินา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็ดคอนเสิร์ตเลย
เจอกัน
ปีหน้า7
พี่
เดี๋ยวถ่ายภาพนะคะ
คอนเสิร์ตเลย
หันมา